เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการแชร์หน้าจอไปยัง Zoom นะครับ โดยใช้ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ก็พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราเปิดห้อง Zoom เนาะอันดับแรกเลยเราจะต้องเป็น host หรือว่า co-host ก่อนนะครับ เราถึงจะมีสิทธิ์สามารถที่จะแชร์หน้าจอได้นะครับ ก็ให้เรามาตรงด้านล่างได้เลยครับ มาตรง share screen นะฮะพอกดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ถ้าใครที่มี สอง จอนะมันก็จะมีสกรีนหนึ่งสกรีนสองนะครับ ส่วนคนที่มีจอเดียวนะครับ ก็จะมีแค่จอเดียวนะครับ ซึ่งการแชร์หน้าจอเนี่ยก็จะแนะนำออกเป็น สอง อันด้วยกันนะครับ ก็คือแบบแรกเลยก็คือแชร์ทั้งสกรีนก็คือแชร์ทั้งหน้าจอเลยนะครับ แต่อันนี้ก็คือมันจะเป็นแบบว่าในกรณีที่เราสลับไปสลับมาด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ก็เรียกว่าเอาให้เหมาะกับการที่เราจะใช้มากกว่านะครับ ถ้าเราแชร์แบบแรกนะครับ ถ้าเราแชร์แบบแรก ถ้าเราแชร์แบบแรกก่อนนะนะครับ คือพอเราแชร์ปุ๊บแบบนี้นะครับ มันก็จะย่อลงนะครับ และคราวนี้นะครับเขาก็จะเห็นเราเนี่ยทั้งจอเลยนะเห็นเราทั้งจอเลย อันนี้อันนี้เขาไม่เห็นนะ ถ้าเป็นของ Zoom มันจะมองไม่เห็นนะครับ เขาก็จะเห็นของเราทั้งจอเลย ถ้าสมมติว่าเราเปิดแฟ้มขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขาก็จะเห็นแฟ้มเราด้วย หรือว่ามีแชทเด้งมีอะไรเด้งก็คือจะเห็นหมด อันนี้จะอาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าจะสลับไปสลับมาระหว่างแอปอื่นๆนะครับ เนาะ อันนี้แบบแรกนะครับ ส่วนอีกแบบนึงนะครับ ถ้าแชร์แบบนึงก็คือกดแชร์ แล้วก็ กดมาที่ตรงนี้ฮะ มาที่ตรงหน้าสไลด์ตรงนี้ฮะ อ่า หน้าสไลด์ตรงนี้นะครับ ก็มันจะเป็นหน้าต่างที่เราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ผมแชร์จาก Canva ที่เป็นสไลด์นะครับ แชร์ให้มันเต็มจอไปเลยนะครับ ก็ให้มันดึงภาพจากตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็เขาจะเห็นทั้งหน้าจอ แต่ว่าเห็นแค่สไลด์ เวลาที่เราเปิดอะไรแทรกขึ้นมานะครับ เวลาที่เราเปิดแทรกอะไรขึ้นมา เช่นอย่างนี้เนี่ยนะครับ เขาจะไม่เห็นแฟ้มของเรา เขาจะเห็นแค่ตัวสไลด์ อ่า เขาจะเห็นแค่ตัวสไลด์นะครับ ก็อันนี้คือการแชร์นะครับ อ่า การแชร์หน้าจอแบบเอาเป็นสองส่วนเนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาแชร์เนี่ยนะ เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะให้เสียงจากคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไปยัง อ่า ไปยังห้องประชุมด้วยไหมนะครับ ซึ่งจะได้ทั้งสองอันเลยเลือกอันไหนก็ได้นะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากให้มีคลิป เอ่อ ไม่ใช่ อยากให้มีเสียงเนี่ยเข้าไปด้วยให้เรามาติ๊กตัวนี้ฮะ แชร์ song นะครับ หรือว่าแชร์เสียงไปด้วย นะครับ ถ้าส่วนอันด้านล่างนะครับจะเป็นสำหรับเขาจะบอกว่าเขาจะ optimize ให้มันเหมาะสมกับคลิปวิดีโอ ถ้าเราจะเปิดคลิปวิดีโอให้มันมีเสียงอ่ะ ก็เอาตัวนี้ด้วยนะครับ ตัว Zoom มันก็จะช่วยให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยเหมาะสมกับคลิปวิดีโอ เอ่อ เป็นเสียงที่เหมาะสมกับคลิปวิดีโอมากขึ้นนะครับ โอเค อันนี้แชร์เสียงนะนะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ แนะนำให้ปิดเลยนะครับ แนะนำให้ปิดไว้ เพราะว่าเวลาที่มันมีการแจ้งเตือนมีอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะแทรกเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะใช้คลิปวิดีโอประกอบด้วยนะครับ ต้องเปิดนะ ไม่งั้นเขาจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ อ่า สมมติว่าเราแชร์นะ อ่า เสร็จแล้วพอหยุดแชร์นะ จะหยุดแชร์ก็ง่ายๆเลยครับ กดปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ กดปุ่มแดงๆก็จะเป็นการ stop share นะครับ ก็หรือว่าหยุดแชร์นั่นเอง นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอแชร์สไลด์นะครับ เวอร์ชัน พี ซี เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ สวัสดีครับ